สวัสดีค่ะทุกคนไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่มีเวลาในการที่จะอัพคลิปเนื่องจากภารกิจที่เยอะมากๆนะคะในสวนแล้วก็รวมทั้งล่าสุดนะคะ น้ำท่วมสวนด้วยนะคะ น้ำท่วมทางเข้าสวนไม่สามารถเข้าสวนได้ด้วยนะ หลังจากน้ำลดแล้วเราก็เลยจะมา แบ่งปันวิธีการเปลี่ยนกระถางไม้นะคะ เปลี่ยนกระถางวันนี้ของเราเป็นสายพันธุ์ gymnocalycium นะคะ รวมทั้ง เวลาที่ลูกค้ารับไม้จากร้านค้าไปนะคะ ลูกค้าจะ ทำยังไง จะนำปลูกยังไงนะคะ จะมีสูตรในการผสมดินยังไงนะคะ ดินสูตรที่เรานำมาแบ่งปันในวันนี้เป็นสูตรเคล็ดลับเฉพาะตัวของสวนเราเลยนะคะ และก็ <clears throat> เป็นสูตรสำหรับ gymnocalycium เนาะ แต่ว่าถ้าหากว่า เพื่อนๆอยากจะนำไปปลูกสายพันธุ์อื่นยังไง เดี๋ยวติดตามชมในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีวิธีมาบอกค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาดูว่าเมื่อไหร่ที่เราควรจะต้องเปลี่ยนกระถางให้น้องหนามของเรา ดูสังเกตนะคะว่าถ้าหากว่าเขาเต็มกระถางแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยน เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่เปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ ปัญหาที่ตามมาก็คือหนึ่งนะคะ รากล้นกระถาง รากล้นกระถาง แล้วทีนี้ไม่สามารถที่จะหาอาหารได้ รากเขาก็จะค่อยๆฟีบไปนะคะ แล้วก็สองก็คือ อพอเราลดน้ำลงไปนะคะ ความชื้นไม่สามารถที่จะระเหยขึ้นมาจากหน้าดินได้เนื่องจากว่าหัวไม้นั้นนะคะ เต็มกระถางก็อาจจะทำให้เกิดรากเน่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อสุขภาพที่ดีของน้องหนามนะคะ เราก็ควรจะเปลี่ยนกระถางให้เขาในเวลาที่เหมาะสม นะคะอ่าทีนี้ เรามานำน้องออกจากกระถางเสียก่อนนะคะ อันดับแรกอันดับที่หนึ่งนะ ก็ใช้การบีบนะคะ บีบกระถาง ถ้าเป็นกระถางพลาสติกแบบนี้ก็จะบีบง่ายหน่อยเนาะ เราบีบเพื่อที่จะให้เขาออกจากกระถางได้ง่าย ๆนะคะ ทีนี้เราก็มาดู อันนี้ระบบรากเขาก็ยังดีอยู่นะคะ ซึ่งอันนี้เราเพิ่งเปลี่ยนกระถางไปได้ ไม่นานน้องก็โตไวมากๆเลยนะคะ น่าจะราวๆสักประมาณสี่เดือนอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวรวมถึงว่าเออ ขนาดของขนาดของกระถางที่เลือกก็ก็มีส่วนสัมพันธ์นะคะ ในระยะเวลาที่จะต้องเปลี่ยนกระถางด้วยเนาะเพราะว่าถ้าเราเลือกกระถางเล็กมากเกินไป มันก็จะทำให้เขาเต็มกระถางไวนะคะ ซึ่งอันนี้ที่ผ่านมาเราก็น่าจะเลือกไซส์กระถางที่ เล็กสำหรับเขาเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยจะต้องมาเพิ่มพื้นที่นะคะ เพิ่มบ้านเพิ่มขนาดไซส์บ้านให้ให้กับน้องหนาม อีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่เราจะเปลี่ยนกระถางนะคะ สิ่งที่เราควรคำนึงถึงก็คือเรื่องของ ดินนะคะ ควรจะ ควรจะเป็นดินที่แห้ง นั่นหมายถึงว่าเราควรจะงดน้ำเขาสักประมาณ หนึ่งสัปดาห์ ก่อนที่จะเปลี่ยนกระถางเพื่อที่ว่าเวลาที่เปลี่ยนก็คือเราจะได้เอาดินออกจากรากเขาได้ง่ายนะคะ โดยที่ ก็ไม่ได้กระทบกระเทือนรากเขามากนั่นเองนะคะ แต่ทีนี้ถ้าอย่างนี้อันนี้เรียกว่าดินชื้นนะคะ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แต่สามารถทำได้ไหม ทำได้เช่นกันนะคะ แต่ก็จะไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะ จำเป็นที่จะต้องล้างรากไหมใช่ไหมคะ บางคนถามมานะคะว่าจำเป็นไหม ต้องตอบตรงนี้เลยว่าถ้าหากว่าเขาไม่มีเพลี้ย เกาะที่รากนะคะ ไม่มีความเสียหายของราก ไม่มีราตรงรากนะคะ ก็ไม่ต้องล้างก็ได้ค่ะ แค่ตัดแต่งรากก็พอนะคะ แต่ถ้าใครไม่สบายใจอยากจะล้างก่อนนะคะ พอถึงขั้นตอนนี้ที่เราถอดกระถางมา ก็เอาน้องเขาไปล้างรากซะก่อนนะคะ ล้างรากแล้วก็ผึ่งไว้ให้แห้ง ผึ่งไว้แห้งก็อาจจะใช้เวลาหนึ่งวันนะคะ หนึ่งวันแล้วเราค่อยมาตัดราก มันก็จะเพิ่มระยะเวลาในการทำงานมากขึ้นอีกหนึ่งวัน แต่ถ้าไม่รีบก็ได้ค่ะได้เพื่อความสบายใจนะคะ ตอนนี้ใหญ่มากๆเลยนะคะ หัวเต็มกระถางแล้ว แล้วก็สังเกตว่าดินข้างล่างเขาเนี่ยจะแฉะอยู่ตลอดเวลานะคะ แบบนี้จะไม่ค่อยดีนะ กระบองเพชรนะคะ เขาเป็นไม้ อวบน้ำเป็นไม้ทะเลทรายนะคะ ที่ ถึง ถึงเขาจะอยู่ทะเลทรายนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้อึดขนาดที่ว่าถ้ากระถางแฉะอยู่ตลอดเวลาแล้วเขาจะไม่ตายนะคะ แบบนี้ถือว่า อาจจะต้องเปลี่ยน โดยเร่งด่วนนะคะ เห็นไหมคะว่าถ้ามันเป็นดินแฉะเวลาที่เราเอาดินออกมันจะยากสักนิดนึงนะคะ เราจะต้องใช้แปรงเนี่ย ปัด นะคะ ซึ่งมันก็อาจจะกระทบกับรากเขาได้เนาะ เพราะฉะนั้นที่แนะนำว่าต้องเปลี่ยนตอนดินแห้งนะคะ ก็ด้วยเหตุผลนี้ แต่หากว่า จะนำไปล้างรากอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ดินแห้งหรือดินเปียกก็ได้ทั้งนั้นนะคะ เพราะว่ายังไงเขาก็ต้องเปียกอยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะไม่ล้างนะ ค่ะ หลังจากที่เราเคลียร์ดินออกหมดเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ เราก็ทำการตัดแต่งรากเลยนะคะ มีคำถามนะคะว่า จำเป็นไหม เวลาที่เราเปลี่ยนกระถางจำเป็นไหมที่เราจะต้องตัดแต่งรากไม้ทุกครั้งนะคะ คำตอบก็คือให้เราสังเกตที่ราก เพราะว่าถ้าหากว่ารากเขายาวแบบนี้ใช่ไหมคะ เนี่ย อันนี้คือรากยาวแบบนี้แล้วคราวนี้ ถ้าเราไม่ตัด ถ้าเราไม่ตัดแล้วเรา ปลูกลงไปในกระกระถางใหม่นะคะ ยังไงก็ตามตรงตรงรากนี้เขาก็จะต้องทิ้ง หมายถึงว่า อาจจะมีบางส่วนที่ฝ่อไปนึกออกไหมคะ ทีนี้พอหากว่า เราไม่ตัดเนี่ย ไอ้ส่วนที่ฝ่อไปมันก็อาจจะเน่าอยู่ในกระถางได้นะคะ ทำให้เกิดโรคราอื่นๆตามมานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการตัด การตัดรากนะคะ เป็นการช่วยทำให้กระตุ้นให้เขาเนี่ยผลิตรากฝอยใหม่ออกมา หาอาหารได้ดีขึ้น ก็จะทำให้ไม้เนี่ยโตขึ้นไวด้วยนะคะ มันก็เป็นเทคนิคในการ เร่งโต เร่งโตของกระบองเพชรนะคะ อีกวิธีหนึ่งได้ด้วยนะ คือการเปลี่ยนกระถาง ตามระยะเวลาที่เขาสมควรที่จะเปลี่ยนนะคะ จะทำให้กระบองเพชรงดงามออกดอกเก่ง แล้วก็โตไวด้วยค่ะ เวลาตัดนะคะก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายนะคะโดยเฉพาะ gymnocalycium เป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างอึดค่ะค่อนข้างอึดเพราะฉะนั้น เราถ้าทำถูกวิธีนะคะก็ไม่มีปัญหาค่ะ เวลาที่ทางร้านส่งมาให้นะคะก็จะมีทั้งตัดรากและไม่ตัดรากนะคะถ้าไม่ตัดรากบางทีเขาก็คือให้ลูกค้าพิจารณาเองว่าลูกค้า อยากจะตัดไหมนะคะ หรือลูกค้าอยากจะอ่านลองลองลองทำตามขั้นตอนดูอ่าลองตั้งแต่วิธีการตัดรากนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะแบบตัดมาให้แบบนี้เลยนะคะทีนี้ตัดมาตัดรากมาแบบนี้แล้วเราควรจะลงปลูกเลยไหมนะคะก็คือเราควรจะทิ้งรากเขาไว้ให้แห้งสักสองวันนะคะ แบบนี้ผมก็จะทิ้งไว้สักสองวันสักก่อนนะคะผึ่งผึ่งโดยหงายไว้อย่างนี้เลยนะคะ หงายไว้แบบนี้เลยนะคะในที่แดดรำไรก็ได้ในโรงเรือนก็ได้นะคะเพื่อให้ปลายรากที่เราตัดออกไปเนี่ยให้เขาแห้งสนิทดีก่อนนะ เพื่ออะไรนะคะเพื่อที่ว่าเวลาที่ เราลองปลูกนะบางทีเราก็ไม่มั่นใจว่าวัสดุปลูกของเรานั้นนะคะมี เชื้อโรคอะไรอยู่ในดินหรือเปล่านะ ถ้าหากว่ารากเขาไม่แห้งสนิทดีนะคะปลายรากยังเปิดอยู่เขาอาจจะดูดเอาเชื้อโรคเข้าไปในท่อน้ำเลี้ยงทำให้ไม้เกิดอาการป่วยแล้วก็ ตายในที่สุดได้นะคะนี่นะคะ เวลาตัดก็เหลือสักประมาณหนึ่งเส้นเท่านี้ แค่นี้เองนะคะ ทีนี้เราก็จะนำไปผึ่งไว้ สองวันนะคะสองวันแล้วเราก็นำมาปลูกสำหรับท่านที่ได้มาจากแม่ค้านะคะก็ให้ทิ้งไว้สักสองวันก่อนแล้วถึงนำลงปลูก ระหว่างที่เรารอรากไม้แห้งนะคะเราก็จะมาผสมดินกัน โดยสูตรที่เราใช้ที่สวนนะคะเราก็จะใช้ ใบก้ามปูร่อนนะซึ่งใบก้ามปูควรจะหมักให้เขา เปื่อยสักหน่อยนะคะไม่ควรจะใช้ใบที่เป็นแบบใบๆนะคะ อันนี้ก็แล้วก็เอามาร่อน นี้นะคะ ใช้ใบก้ามปูร่อนสามส่วน อันนี้เป็น ขุยมะพร้าวขุยมะพร้าวซึ่งนำไปล้างแล้วก็เทน้ำทิ้งนะคะทุกวันเป็นเวลาสามวันเพื่อที่จะให้สารแทนนินออกจากขุยมะพร้าวนะคะแล้วก็นำมากรองแล้วนำไปตากตากแล้วก็ร่อนนะคะ ตากแล้วก็ร่อนเอาเฉพาะขุยไม่เอาไม่เอาใยมะพร้าวนะคะอันนี้ใช้ห้าส่วน เพอร์ไลท์นะคะเพอร์ไลท์ใช้สองส่วนแล้วก็ มูลไส้เดือนมูลไส้เดือนนี้สูตรนี้เราใช้สองส่วนนะคะแล้วก็มีทรายอันนี้เป็นทรายหยาบทรายก่อสร้างสองส่วน และมีเป็น เขาเรียกว่า หินภูเขาไฟเบอร์หนึ่งนะคะ หนึ่งส่วน ทีนี้เราก็ทำการ ผสมให้เข้ากันเลย อย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นคลิปนะคะว่าสูตรนี้จะเป็นสูตรสำหรับ ปลูกยิมโนคาลิเซียมซึ่งยิมโนจะชอบความชื้นมากกว่ากระบองเพชร สายพันธุ์อื่นนะคะ ดังนั้นเราจึงใช้ขุยมะพร้าวในปริมาณที่เยอะ กว่าส่วนผสมอื่น แต่ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะนำสูตรดินนี้ไปปรับ ใช้กับตระกูลอื่นนะคะอย่างเช่นแมมโดยเฉพาะแมมเนาะโดยเฉพาะตระกูลแมม ตระกูลแมมนะคะจะชอบดินที่โปร่งมากๆเลยเพราะฉะนั้นแนะนำว่าควรจะลด ควรจะลดขุยมะพร้าวลงนะคะแล้วก็ให้เพิ่มในตัวเพอร์ไลท์มากขึ้นนะคะเพื่อให้เขาเกิดโปร่งขึ้นแล้วก็หรือจะเพิ่ม เป็นหินภูเขาไฟกับเพอร์ไลท์อย่างละหนึ่งส่วนก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราได้ superfood นะคะ <laughs> เรียกว่า superfood สำหรับ gymnocalycium ของเราแล้วเราก็ จะมาเตรียมกระถาง กระถางที่ใช้ควรจะเหมาะกับขนาดของหัวไม้ด้วยนะคะถ้าหากว่าเล็กเกินไป มันก็จะทำให้เราต้องเปลี่ยนกระถางบ่อย เกินจำเป็นนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าใหญ่เกินไป ใหญ่เกินไปนั้นก็จะทำให้ความชื้นสูงแล้วก็ทำให้หัวไม้เน่าได้ง่ายนะคะ เราจะลองทาบอย่างนี้ อันนี้เป็นกระถางขนาดเป็นทรงปากแตขนาดสามนิ้วนะคะ ถ้าหากว่าเราเทียบหัวไม้กับกระถางแล้วเหลือ เหลือพื้นที่ว่างข้างๆนะคะประมาณหนึ่ง หนึ่งจุดห้า เซนถึงสองเซนถือว่าใช้ได้นะคะ อย่างนี้นะคะอันนี้ก็คือประมาณอยู่ที่ จริงๆก็ไม่ถึง หนึ่งจุดห้า เซนดีนะคะต้นนี้ แต่เราไม่มีกระถางไซส์สามนิ้วครึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นทรงปากแต่ทรงสูงก็ถือว่า ใช้ไปก่อนได้นะคะ <laughs> ถ้าจะให้ดีจะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่อันนี้ถือว่าดีนะคะ หัวไม้กับไซส์กระถางขนาดนี้นะคะเพราะว่าหัวนี้เขาจะเล็กเล็กกว่าเมื่อกี้หน่อยนึง นี่นะคะประมาณหนึ่งเซนครึ่งอันนี้ถือว่าดี ส่วนตัวใหญ่ ทีนี้ตัวใหญ่นะคะ เนื่องจากว่าเรามีกระถางปากแต่ นี่เป็นสี่นิ้วนะคะ สี่นิ้วแล้วก็เป็นทรงสูงเนี่ยแบบนี้ ถ้าถ้าเราหากระถางไม่ได้ ถามว่าแบบนี้ใช้ได้ไหม เขาก็ใช้กันนะคะ แต่ว่าเราจะต้องรองก้นกระถางด้วย มะพร้าวสับเยอะหน่อย เพื่อไม่ให้มีความชื้นสูงนะคะ หรือเราจะใช้ถ้าให้ดีก็คือเป็น หินภูเขาไฟนะคะ ก็จะดีมากในการระบายน้ำ แต่ถ้าไม่มีก็มะพร้าวสับเลยค่ะ ต้นทุนก็ประหยัดลงไปอีกนะคะ นี่นะคะ กระถางไซส์ประมาณนี้ นี่ก็เหลือ เหลือประมาณหนึ่งเซนครึ่งถึงสองเซนนะคะ
เนื่องจากคลิปที่เราปลูกนะคะหายไป เพราะฉะนั้นจึงขออนุญาตข้ามไปเป็นตอนโรยหน้ากระถางกันเลยนะคะ แล้วก็ขอติดไว้ก่อนนะ เดี๋ยววันหลังจะมาปลูกให้ดูอีกทีนึงนะคะ
วันนี้เราจะโรยเป็นอะคาดามะนะคะ เนื่องจากว่าดินของเราวันนี้เป็นสูตรที่ คุมความชื้นค่อนข้างดีนะคะ เราก็จะใช้อะคาดามะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำน้องไปวางไว้ในที่แดดไม่จัดก่อนนะคะ ห้ามเอาออกแดดจัด เพราะว่า เดี๋ยวพอก่อนที่รากเขาจะออกมา จะมีการคายน้ำด้วยนะคะ จะทำให้น้องตัวฟีบ เพราะฉะนั้นก็คือนำน้องไปวางไว้ในที่ที่แดดไม่จัด แดดลำไรนะคะ และ อย่าเพิ่งรดน้ำก็ได้ค่ะ ผ่านไปอีกสักสองวัน สามวัน ค่อยมาลดเขาไม่ตายนะคะ เพราะว่า กระบองเพชรเขามีอาหารแล้วก็น้ำเก็บไว้ในตัวเขาอยู่แล้วเขาสามารถอยู่ได้เป็นเดือน ถึงเราไม่เอาเขาลงปลูกเขาก็อยู่ได้เป็นเดือนโดยที่ไม่ตายแต่ก็อาจจะมีแบบว่าฟีบหรือขาดน้ำอย่างนี้นะคะพอนำมาปลูกใหม่เขาก็จะเปล่งประกายขึ้นเหมือนเดิมนะคะนี่เรานำไปวางไว้ก่อนโดยอย่าเพิ่งรดน้ำแล้วก็ถ้าจะรดนะคะ แนะนำรดครั้งแรกให้ผสมไตรโคเดอร์มาลดนะคะเพื่อที่จะ ป้องกันในเรื่องของรา นะคะป้องกันในเรื่องของราด้วยเพราะในช่วงที่อนุบาลเขาเนี่ยเขาอาจจะยังไม่อ่อนแอเอ้ยไม่ใช่เขาอาจจะยังไม่แข็งแรงเขาอาจจะยังไม่แข็งแรงนะคะเชื้อโรคอาจจะเข้าหาได้ง่ายเพราะฉะนั้นเราก็ป้องกัน safety first ไว้ก่อน โอเคค่ะวันนี้นะคะเราก็ จบแล้วสำหรับวิธีการที่มานำเสนอในเรื่องของการเปลี่ยนกระถางนะคะแล้วก็การปลูกเวลาที่เรารับไม้มาใหม่ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะรับรองว่าเพื่อนๆจะมีไม้ที่สวยน่ารักแล้วก็อยู่กับเราไปนานๆนะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ต่อมได้ทำคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆนะคะ ฝากช่อง ฝากช่อง YouTube แล้วก็ฝาก เพจฝากฝากแฟนแฟนเพจนะคะแฟนเพจแคคตัสอุดมสุขแล้วก็ ไอ จี ยู ดี เอส Cactus นะคะ โอเคบ๊ายบายแล้วเจอกัน คลิปหน้านะ บายสวัสดีค่ะ